วันนี้เป็นคนไทยนะครับ กินข้าวเจ้า
ไก่เต๊ะ
ข้าวเจ้า ข้าวเจ้าสวยๆครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบื้องหลังครัวครับ เบื้องหลัง กองทัพต้องเดินด้วยท้อง ยายแจ๋วเราเฮ็ดอีหยังเนี่ยโอ้ยข้าวเจ้าก็นึ่งได้บ่ยาย
จ้า
อ๋อนึกว่าจะนึ่งแต่ข้าวเหนียวได้เนาะ
มาจับเบิ้ง
โอ้นิ่มๆครับพี่น้อง
สวยมากเลย
สวยเลย ข้าวหอมมะลิ
แม่
ทงกุล่าครับผมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
นึ่งใส่
โอ้
หวด
ครับผม มันเนี่ยโอ้คักๆพี่น้องหาแนวมากินแซ่บๆครับก็จะมีแห้งเนาะ ครับเนี่ยห้องครัวเฮาครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งด้านหลังเวทีครับ ด้านหลังเวที ไปย่างกินละยาย เป็นอาหารคุณยายบัว กับลูกๆมิสเตอร์สมาร์ทกะมาคือกัน อันนี้ครับเพิ่นกินข้าวครับพี่น้อง
ยูทูบเบอร์พนมกับยูทูบเบอร์ออกเลยโอ้ยไทยแต่กว่างมาเบิด
นี่ครับผม
แล้วเราออก
ออกเพิ่นอยู่สำนักอันอยู่อันหมองเพิ่นนอนพุ่น ครับผมคุณยายเพิ่นกินข้าวเนาะพากันกินข้าวกินน้ำเตรียมโตครับใกล้ละ แรงแล้วครับผมบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง <coughs> น้องๆลูกๆหลานๆกำลัง <coughs> เดินทางเข้ามา หลังเวทีครับ <coughs> นี่ครับกำลังมาดังทางผมกันจับจองด้านหลังเวทีใต้เวทีแล้วครับนี่แหละ สวยงามครับข้างบนข้างล่างก็สวยงามเหมือนกันนี่ครับด้านหลังเวทีเนาะน้องๆเริ่มลูกๆเริ่มเข้ามาแล้วครับ น้องๆลูกๆเริ่มเข้ามาแล้วครับเริ่มเข้ามาหลังเวทีแล้ว เริ่มเข้ามาหลังเวทีแล้วครับภาพพี่น้อง ขึ้นเบิ่งทั้ง <coughs> เวทีกันนะครับนี่แหละครับพี่น้อง ทุกแผนกมีความสำคัญหมดกำลังเตรียมครับแผนกคอสตูมกำลังเตรียม น้องลูกๆน้องๆทั้งหลังเวทีก็ กำลังเข้ามาครับผม นี่ครับด้านบนเวทีครับนี่สิเป็นแบบนี้ครับ ครับปังนี่จะเป็นกอง แผนกกองกีตาร์ เบสครับผม ด้านนี้จะเป็นเครื่องเป่าครับ เครื่องเป่ามี คีย์บอร์ดมีเครื่องเป่าทุกอย่างครับเนี่ยด้าน ก็แล้วแต่วงเพิ่นสิเฮ็ดครับบางวงเพิ่นก็เอากองมาด้านขวาบางวงก็วางซ้ายครับ นี่แหละครับ บรรยากาศตอน แลงๆเริ่มแล้วครับทุกระบบเริ่มเรียบร้อยแล้วครับเพียงแต่รอแต่อาจารย์ดนตรีเพิ่นขึ้นติดตั้งอุปกรณ์ของเพิ่นเนาะ ติดตั้งอุปกรณ์ของเพิ่นแล้วก็เพิ่นก็สิ เช็คซาวด์ครับผมมื้อนี้ก็น่าจะเป็น3 ทุ่มครับพี่น้อง น่าจะเป็น3 ทุ่มเนาะ ทั้งผุนโอ้มวนกันเนี่ยทั้งผุนมวนก็ทั้งนอกครับผม นี่แหละครับ เอากะมาถ่าย เบื้องหลังเบื้องหน้าให้พี่น้องเบิ่งครับ เบื้องหลังเบื้องหน้าให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่แหละครับ เฮายืนจากข้างบนก็จะเป็นจังซี่ครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวรับชมคลิปครับผม